สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุคู่สุคนมาค่ะ มากินหอยนางรมทรงเครื่องน้ำยายน้อย บ่ได้กินโดนๆแล้วเนาะค่ะเนาะมาค่ะมื้อนี้ มาจัดน้ำกันแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่าพริกเผาแล้วก็กระเทียมเจียวเนาะค่ะเนาะ มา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  อัน บ่เว้าเว้าหลายอย่าหายห่างโอ้ยมาแบบหิวอีกแล้ว มาเด้อแซ่บๆน้ำยายน้อยจ้ะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ อืม ข้างห้องก็จะเสียงดังเด้อข้างห้องก็ได้ ขออัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่พริกเผาหลายๆเลยจะได้แซ่บๆ ข้างห้องก็จะสู้ฟ้าเสียงดังเด้อข้างห้องก็ได้ อืม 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 หอยนางรมหวานดีค่ะ ข้างห้องเขาจะมารวมญาติกันเขาจะ อือหืออื้อหือ มื้อนี้บ่มีซอสพริก ปกติยายน้อยจะใส่ซอสพริกนะ นี่ค่ะ อือหือ บ่ได้ลงคลิปสองมือละ มือนี้บ่ได้ละมือนี้มือนี้ต้องได้ลง มาเด้อแซ่บๆน้ำยายน้อยเลย กระเทียมเขาใส่ไปแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ มีตั้งแต่กระเทียมเจียวค่ะมื้อนี้หอมเจียวบ่มี ใส่พริกเผาไปหลายๆเลยค่ะ เขาเจ้ามารวมญาติกันเขาเจ้าเสียงดังข้างห้อง ว้าว อือหือ ตัวงามๆเลยค่ะ บ่ได้กินดนแล้วค่ะนึกยาก และอีกอย่างก็บ่ได้ลงคลิป อีกอย่างก็บ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้วค่ะมื้อนี้มื้อที่สามแล้ว ก็เลยต้องได้จัด อื้อหือ ใส่พริกเผาหลายๆค่ะจะค่อยแซ่บ อืม นี่ค่ะ แต่ละคำ ว้ายศ ยศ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  อืมกระถิ่นงาม งามขนาดเลย อืมแซ่บ สดสด ตัวสดสดแข็งแข็งเลยค่ะ อืม ยายน้อยไปตลาดเช้ายายน้อยซื้อมา อืม อือหือ มาแบบหิวอีกแล้วทั้งหิวทั้งฟ้าวพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเฮ็ดของขาย โอ้ย อือหือ อือหือ อืม สุดยอดเลย อืม อืม อือหือ อืม อืม กระถินอ่อนๆเนี่ยค่ะ อ่อนๆสดๆอ่ะ กระถินยายน้อยเก็บมานะ ยายน้อยบ่ได้ซื้อจ้ะ บ่อนบ่อนยายน้อยอยู่มันหลายหลายกระถิน อือหือเบิ่ง ราดน้ำจิ้มช่ำๆแบบนี้เลย อืออือหือ อือ เผ็ดกระเทียม กระเทียมจืดเลย นี่ค่ะกระเทียม กระเทียมอยู่ในน้ำจิ้มไอ้ซีฟู้ดเฮา ใส่ไปแบบนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ เบ้ยสุดยอด มาเด้อพี่น้องปองไปเว้ย แซ่บๆน้ำยายน้อย บ่ได้กินโดนๆบ่ได้จัดโดนๆละ อืม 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 กระเทียมเผ็ด กระเทียมเผ็ดแห้งค่ะ จืดเลย งามงามสดสด อืม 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 ไปแบบฟ้าวๆไปแบบรีบๆเนาะค่ะเนาะ อืมแซ่บ มันเป็นฟ้าวทำอย่างนี้ หิว หิวค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ เมื่อเช้ายายน้อยไปตลาดสำโรง ไปซื้อกุ้งมาเฮ็ดอัน ข้าวผัด แล้วก็เลยซื้อหอยมา อืมอืม อืม เผ็ดกระเทียม เผ็ดกระเทียมได้พี่น้องเลย อืมทำเป็นเล่นไปเด้อ อืม หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วบอก เดี๋ยวน้องเช็คก่อนเด้อ หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ คำสุดท้ายคำสุดท้ายมา คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเบิดสุขคู่สุขคน เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อ เอฟ ซี เบิดสุขคู่สุขคน มาเด้อมาเด้อ นี่ค่ะ แซ่บๆน้ำยายน้อยเลย อืมขอโทษขออภัยเลย ขอโทษขออภัยเลยกินผัก อือหือ คลิปนี้ก็ยังบ่มีอย่างมากมายเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่ยาว เพราะว่าอย่างน้อยฟ้าวนั่นฟ้าวแล้วข้างห้องเขาเจ้าเสียงดัง นั่นมันจะรบกวนคลิปเฮา อืมแล้ว คลิปนี้ก็จะแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องปองไปค่ะ ไปแบบฟ้าวๆไปแบบรีบๆขอขอบคุญขอบคุณเบิร์ดสุขุสุขุน เอฟ ซี พี่น้องปองไปเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า ข้างห้องเขาเจ้าเสียงดังเขาเจ้าซุ่มรุมญาติ เขาเจ้าซุ่มรุมญาติกันญาติมันจะเข้ามารบกวนคลิปเขาเนาะค่ะเนาะ แค่นี้เด้อจ้ะสวัสดีจ้ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเบิร์ดสุขุสุขุน เอฟ ซี ญาติพี่น้องเนาะค่ะเนาะ